สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วที่ผมวายสายไฟหม้อแปลงเข้าไฟชุดใหญ่นะครับ ส่วนป้องกันลำโพงนี่ยังไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อ EP นี้นะ แล้วก็สายไฟที่ออกมาจากชุด Rectify แล้วครับ ก็ยังไม่ได้ต่อเข้าบอร์ดไดนะครับ เดี๋ยว EP นี้จะมาต่อนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากจะดูตรงนี้ต้องตามไปดู EP 2 นะครับ ก็การต่อสายบอร์ดได จากชุดภาคจ่ายไฟชุดใหญ่มาเข้าข้างล่างนะครับ ผมก็จะต่อเป็นลักษณะนี้นะ เอาเข้ากับตาไก่ข้างล่างนะครับ ไฟ V บวกนะครับ ก็เอามาเข้า V บวกนี่นะครับ แล้วก็กาวตัวนี้นะครับ ผมอธิบายไปตั้งแต่ EP แรกแล้วนะ ก็มาต่อเข้าลบนี่นะครับ แล้วก็ไฟ B ลบนะครับ ก็มาเข้า B ลบนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับข้างล่างนะ ให้ดูข้างล่างนะ พอต่อเสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ ขา E นะครับ ขา E เอาไฟเข้านะครับ ไฟมันจะขึ้นจากข้างล่างนะ นี่นะ ไฟมันจะเข้าจากข้างล่างที่เราต่อนะครับ ก็จะมาเข้าขา E นะครับ แล้วก็ ขา B นะครับ สัญญาณเสียงนะครับ เอามาสั่งบอร์ดนะครับ อันนี้ก็เป็นขา C นะครับ สัญญาณป้อนกลับจากขา CC ที่ขนานแล้วนะ ป้อนกลับมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นขา B นะครับเนี่ยผมเจาะรูทำแบบนี้นะ เป็นลักษณะนี้เลยนะ ส่วนขา SPK นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวต่อเอาไปเข้าป้องกันลำโพงนะครับ ไปเข้า คำว่า in นะครับ ของป้องกันลำโพง แต่ว่า ผมมาดูลายวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ พอเราป้อนสัญญาณกลับเข้ามานะครับ สัญญาณกลับเข้ามาเนี่ยนะ ขานี้นะ เห็นไหมมันใช้ลายแผ่นปริ้นเดียวกันนะ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมาเป็นขา SPK นะครับ คือว่าง่ายอ่ะ พอป้อนกลับมาปุ๊บ มันต้องมาดึงผ่านแผ่นปริ้นนะ นี่ครับ แล้วแผ่นปริ้นมันเก่าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะไม่ดึงเอาตรงคำว่า SPK นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงคำว่า CC นะครับ เดี๋ยวจะดึงสัญญาณออกจากตรงนี้นะครับ เข้าป้องกันลำโพงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมต่อฝั่งนี้เสร็จ เดี๋ยวผมมาเจาะมาอธิบายตรงนี้ทีนึงนะครับ ก็วิธีต่อป้องกันลำโพงนะครับ ไฟฝั่งนี้นะ มันจะออกมาเป็น 20 0 20 นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ป้องกันลำโพง นี่นะครับ AC 24 โวลต์นะครับ ก็เอามาต่อเข้าข้างล่างนี่นะ นี่นะครับ ฝั่งนี้เขาเขียนว่า AC นะครับ ฝั่งนี้เขาจะเขียนว่ากาวนะครับ ก็เลยไปจำข้างล่างนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งที่เขียนคำว่ากาวนะ เนี่ยที่เขียนคำว่า GND ฝั่งนี้นะครับ กาวนะครับ เพราะว่าไฟตัวนี้มันเป็นไฟชุดเล็กนะครับ ไฟชุดเล็กเนี่ยมันจะไม่รู้จักกับกาวไฟชุดใหญ่นะ ก็เลยต้องจำนะครับ นี่นะ จำเอาไปลงกับกาวชุดใหญ่ด้วยนะครับ จำทำไมนะครับ จริงๆแล้วอ่ะป้องกันลำโพงนะครับ มันมีหน้าที่ตัดไฟ DC รั่วเข้ามานะ สมมติว่าไฟ DC เนี่ย อันนี้ผมเจาะแล้วนะสองข้างนะ เดี๋ยวค่อยโยงมาหานะ เพราะว่าไม่ให้ผ่านแผ่นปิ้นไง เพราะว่าผ่านแผ่นปิ้นปกติบางแผ่นปิ้นนะครับเขาให้ผ่านขดลวด L ไงอันนี้มันไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเรามาผ่านแผ่นปิ้นตรงนี้นะครับ กระแสมันจะตกอยู่ที่แผ่นปิ้นและแผ่นปิ้นเก่าด้วยครับ ผมกลัวมันจะล่อนนะครับ ก็เลยมาโยกเอาจากตรงนี้เลยนะ เพราะว่าสัญญาณไฟบวกไฟลบป้อนมานี่แล้วครับ เดี๋ยวขยายออกนี่ครับ จะได้แรงๆนะครับ ตรงนี้ครับ มาตรงนี้ต่อพอสัญญาณ ไฟนะครับ DC รั่วเข้ามาครับป้องกันลำโพงจะสั่งตัดนะครับแต่ทีนี้ ไฟที่สัญญาณไฟมันรั่วมาทางฝั่งกาวนะครับฝั่งนี้จะไม่รู้จักเลยนะครับจะมองไม่เห็นเลยจะไม่ตัดนะครับทีนี้เขาทำมาแบบนี้นะครับเพื่อว่าให้ตัดไฟรั่วจากไฟฝั่งกาวด้วยนะครับ เราเอาแอมไปเสียบนะครับแท่นนู้นแท่นนี้หลายๆแท่นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามีไฟแท่นไหนรั่วเข้ามานะครับนี่ครับสาเหตุที่ว่าต้องเอากาวตัวนี้นะครับมาจำด้วยครับถ้าเกิดมันรั่วเข้ามาหากันเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็สั่งตัดอยู่ดีนะครับว่าไม่ให้ระบบ เกิดการช็อตหรือการไหม้อะไรนะครับตรงนี้นะครับไม่ได้ต่อก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็จะตัดไม่เต็ม 100% นะมันก็จะตัดแค่ฝั่งเนี้ยฝั่ง input ของบวกเนี่ยแต่ฝั่งกาวเนี่ยช็อตเข้ามาก็ไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าเราไม่ได้ต่อนะครับก็จะประมาณ สัญญาณไฟที่สั่งให้ไฟ VU หน้าแท่นนี้วิ่งนะ ฝั่งขวามือนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นสีเขียวนะครับนี่นะครับที่ผมลอดมาใต้นี้นะก็คือต้องเอามาต่อฝั่งนี้ครับฝั่งสีน้ำเงินฝั่งขวานะครับก็เอามาต่อคำว่า out นะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายมือนะครับก็ต่อคำว่า out ของข้างล่างนี้นะนี่นะสีนี้นะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวผมจะคว่ำลงจะไม่เห็นข้างล่างนะเดี๋ยวที่เหลือข้างบนผมจะต่อโยกข้างบนแบบนี้นะครับ ก็ต่อสัญญาณ FPK นะครับเข้าป้องกันลำโพงครับแล้วก็ขาออกครับก็ออกมาเข้าฟิวส์นะครับเป็นฝั่งบวกนะครับผมจะต่อลักษณะนี้นะ ถ้าจะไม่ให้มีตรงนี้นะครับต้องลดสายไฟนะครับเป็นก็มุดข้างล่างนะครับแล้วก็โค้งเข้าไปหานะครับแล้วก็ขนาน balance input นะครับเข้าแจ็ค XLR นะ วงจรเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยต่อตามรูปได้เลยนะครับผมว่าด้านหลังนะครับ ขาหนึ่งเนี่ยเป็นกาวนะครับ ขาหนึ่งเป็นกาวนะครับขาสามอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นลบนะครับแล้วก็ขาขวาสุดเป็นบวกนะครับสองข้างเลยนะ ก็มาขนานตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ที่เราเขียนว่า1 2 3นะครับแต่ว่านี้มันเป็นของเก่านะมันเลยมองไม่ค่อยเห็น นี่นะครับ1 2 3นี่นะ ก็ผมจะขนานจากด้านล่างนี้นะครับ อันนี้เขา จำตะกั่วเข้าหากันนะครับผมก็เลย ไล่ออกให้หมดนะให้เป็น3ทางนะ ต่อ balance input นะครับ เข้า volume ด้านหน้านี้นะผมต่อเรียบร้อยแล้วนะวงจรจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นกาวนะครับกาวนะครับ ก็เอามาวิ่งเข้าฝั่งกาวครับขาซ้ายสุดนะเอาขาทิ่มลงข้างล่างนะแล้วก็เอาแกนออกมาด้านนอกนะครับผมวาดตามเอาแกนออกมาข้างนอกนะ ขาด้านซ้ายนี่เป็นกาวครับแล้วขนานออกมาหาฝั่งนี้นะครับเป็นกาวติดกันนะครับ แล้วก็ส่วน Channel R นะครับเป็นสีเขียวนะครับ เขียวก็เอามาเข้าขาซ้ายนะครับออกขากลางนะครับไปเข้าบอร์ดไดนะครับส่วน Channel L นะครับขา สีแดงนะ ก็มาเข้าขาซ้ายแล้วออกขากลางมาเข้าบอร์ดไดนะครับของจริงก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะครับ กาวนะครับตรงนี้นะกาว กาวใช่ไหมครับ ผมเอาไปเส้นเดียวนะเพราะกาวเนี่ยวงจรมันถึงกันนะครับเนี่ยดูลายเห็นไหมนะเนี่ยมันลากมาหากันเนี่ยนะครับเข้ามาฝั่งนี้ก็เป็นจุดกาวนะครับเนี่ย ปกติผมเอา2เส้นไงเนี่ยเปลืองสายชีนสเตอร์ไงนี่เราทำแบบนี้ดีกว่าครับสัญญาณมันจะ ได้อยู่ในเส้นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นบวกครับสีแดง สีขาวนี่ก็เป็นบวกนะครับแล้วก็วิ่งมานี่นะครับเลาะมานี่นะ เส้นนี้นะ ก็มาเข้าใต้นี้นะครับ ใต้นี้ผมก็ทำแบบนี้นี่แหละครับ ก็บางคนก็ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับก็ บางอย่างครับมันเกินจินตนาการที่เราจะไปจำในหัวนะ บางอย่างต้องมีของแล้วก็มาต่อมันจะได้เห็นภาพนะครับไอ้พวกนี้นะครับเอาไปจินตนาการอยู่ในหัวแล้วก็จะมาต่อแบบตรงนี้มาเข้างี้มันไม่ได้นะครับก็ถ้าจินตนาการแบบนั้นไม่เข้าใจก็คงจะไม่เข้าใจต่อไปนะครับว่าผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับแค่นี้ครับ ต้องเห็นของจริงนะครับมาต่อครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็โอเคไม่มีอะไรเดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ก็ผมขออนุญาตเปลี่ยนสายสีฟ้าที่โยงมาจากด้านบนนะครับเมื่อกี้นี้มองแล้วดูเหมือนมันจะไม่ค่อยสวยนะครับผมก็เลยขออนุญาตเอาเป็นสายไฟเบอร์ 1.5 นะครับมามุดลงข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ครับแต่ส่วนนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์ 1.5 นะดูมันเรียบร้อยหน่อยครับเพราะเมื่อกี้นี้มันดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเพลงนะครับ เพลงนี้นะครับ สัญญาณเนี่ยผม นี่ยังไม่ได้เสียบนะ เสียบหมดแล้วนะครับ เพลงนี้นะ เสียบแล้วนะครับ ต่อไปก็ผมผ่านเราโหลดก่อนนะครับ ปึ๊บ เมื่อกี้ได้ติดแวบนึงนะ ป้องกันลำโพงดูดแล้วนะครับ เนี่ยข้างซ้ายนะครับ ข้างขวานะครับ ข้างขวามันจะเป็นลำโพงซับนะครับเสียงกลางจะไม่ค่อยออกนะ นี่ฮะดึงหลอดโหลดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบตรงเลยนะครับ เปลี่ยนปลั๊กสามตาเป็นเสียบตรงแล้วนะครับไม่มีหลอดโหลดแล้วนะ ปึ๊บ เราป้องกันลำโพงโดน ก็โอเคครับดังเรียบร้อยครับเดี๋ยววัดกำลังวัตต์อีกรอบนึงนะครับจริงๆหม้อลูกนี้เคยวัดกำลังวัตต์ไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมา test กับ TR ที่ใส่ไปนะครับถ้าเกิดว่าวัด2โอห์มแล้วถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดอะไรถ้าเกิดเขาไหม้ผมก็จะได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวลองลงที่2โอห์มเลยนะ ต่อไปก็จะมาวัดกำลังวัตต์นะครับผมจะวัดที่2โอห์มเลยนะผมจะไม่วัด8ไม่วัด4นะครับเพราะว่าเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัด2โอห์มแล้วก็ตั้งไฟ VU เลยนะนี่นะครับ dummy load ผมมัน4โอห์มนะครับจับ4นะครับมาขนานนะครับมาหาลูกนี้4นะครับ นี่ครับขนานนะครับมา4เลยครับฝั่งนี้ก็เอามาต่อ นี่ครับ binding post ของฝั่ง channel ซ้ายนะครับ ฝั่งนี้ผ่านคลิปแอมนะเดี๋ยวเราดูกระแสนะครับ นี่นะครับมา channel ขวานะครับ อันนี้ดูคลิปแอมนะแล้วก็มิเตอร์นะครับ ตั้งย่านมาที่200พอนะครับแล้วก็มาจับท้ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็สาย probe นะครับก็มาจับท้ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเอา2โอห์มมาจับฝั่งนี้ขั้วไหนก็ได้ครับมันขั้วเดียวกันแล้วก็ scope นะครับตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นี่เป็นปลั๊ก scope นี่ปลั๊กแอมนะครับ เราแค่เปิดสวิตช์นะครับ ใช้1กิโลเฮิรตซ์นะ1กิโลเฮิรตซ์จะดังแบบนี้นะครับผมจะเสียบไว้นะครับ เครื่องเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ผมแอบวัดไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเร่งนะครับเร่งที่ volume นะครับ อ๋อเมื่อกี้นี้ผม ตั้งไฟ VU ไปนะครับ ผมแอบตั้งไฟ VU ไป คลิปแล้วนะครับอยู่ที่ 16.8 นะครับ เมื่อกี้นี้ที่ผมแอบหมุนดูนะครับตอนที่ตั้งไฟ VU นะ เห็นไหมครับหลอดนี้ดับนะครับเดี๋ยวผมจะย้ำตะกั่วด้านหลังให้นะมันจะขาดอยู่2หลอด ไม่ได้ขาดนะครับตะกั่วคงไม่ติดนะครับด้านหลังเพราะเคยเจออาการนี้อยู่ของใหม่ นี่ก็หลอดนะมี2หลอดครับแต่ฝั่งนี้ผมเช็คแล้วฝั่งนี้ไม่ดับนะครับมีฝั่งนี้นะครับ ก็มาสรุปแอมป์ท่านนี้นะครับที่ลงที่2โอห์มนะเอากำลังที่แอมป์สูงสุดทำได้นะครับ class AB ต้องลงได้ที่2โอห์มนะครับ ก็เมื่อกี้นี้นะครับได้ 7.7 แอมป์นะครับลงมาที่2โอห์มนะครับ เอาที่ power amp peak นะครับอยู่ที่ 16.8 โวลต์นะครับ คูณ 16.8 โวลต์นะครับเท่ากับ282 วัตต์นะครับหาร2โอห์มนะครับพอเราโหลดที่2โอห์มนะจะได้อยู่ที่141 วัตต์นะครับคูณ2 channel เท่ากับ282 วัตต์นะครับก็ทำไมแอมป์ท่านนี้ทำแล้ว เขียนหัวข้อตั้งแต่ EP แรกตอนที่ยังประกอบไม่เสร็จครับว่าทำไมได้282 วัตต์ก็คือหม้อแปลงลูกนี้นะครับได้ทำการวัดกำลังวัตต์มาแล้วนะครับเป็นของ FC นะครับ ดอก6นิ้ว4ดอกนะครับโต้ละ1ดอกนะฝั่งนี้เป็นดอก4นิ้วนะครับ นี่นะ1 2 3แล้วก็4นะครับก็คลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ